อนุทิน ยัน ภท.พท.จุดยืนตรงกันเน้น กัญชา เพื่อการแพทย์ ย้ำร่างกม.พรรคไม่เคยมีเรื่องสันทนาการ วันที่ 27 กันยายน 2566 ที่กระทรวงมหาดไทย นายอนุทิน ชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวถึงกรณีที่นพ.ชลน่าน ศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเตรียมหารือเกี่ยวกับประเด็นกัญชาทางการแพทย์ว่ายังไม่ได้นัดหารือแต่พรรคภูมิใจไทยและพรรคเพื่อไทยมีวัตถุประสงค์ตรงกันที่เน้นการใช้กัญชาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ไม่ใช่เชิงสันทนาการแต่ก็มีการพูดคุยกันมาตลอดซึ่งคนบอกว่าใช้กัญชาเพื่อสันทนาการคือคนที่ไม่เข้าใจซึ่งจากพรรคภูมิใจไทยไม่ได้เน้นกัญชาเพื่อสันทนาการหรือเพื่อเสพเป็นบันเทิงใดๆในร่างกฎหมายของพรรคภูมิใจ ไทยก็ไม่มีเรื่องสันทนาการไม่มีแม้กระทั่งการจัดพื้นที่ให้สันทนาการส่วนแนวปฏิบัติที่เป็นรายละเอียดปลีกย่อยก็ต้องฟังผู้ปฏิบัติโดยกระทรวงสาธารณสุขก็มีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกรมการแพทย์ศึกษาเรื่องนี้อยู่แล้ว เมื่อถามว่าการควบคุมการใช้กัญชาอยู่ในเงื่อนไขในการร่วมรัฐบาลหรือไม่นายอนุทินกล่าวว่าไม่มีใครพูดว่าจะเอากัญชาไปใช้ในเชิงสันทนาการทุกอย่างพูดด้วยทางการแพทย์เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจส่วนจะนำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดหรือไม่ขึ้นอยู่กับนโยบายหากศึกษารายละเอียดสาร CBD ไม่เคยมีปัญหาแต่ที่มีปัญหาคือสาร THC แต่ THC ที่เกิน 0.25 มิลลิกรัมถึงจะมีผลต่อจิตประสาทและการควบคุมร่างกายจึงมีการกำหนดปริมาณสาร THC ต้องไม่เกิน 0.25 ซึ่งไม่ได้กำหนดโดยผู้กำหนดนโยบายแต่มาจากเอกสารข้อมูลทางวิชาการ